ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องไป พี่น้องผู้ผู้ทุกคน กดไม้นะคะเอาไม้ ปลูกผักฝนกระตก บ่มีคนถ่ายให้ต้องถ่ายเองค่ะ เพราะย่านอากาศ ฝนกระตกสิฟ้าวเฮ็ดค่ะ อ่าค่ะ ย่านฝนตกไหมค่ะ อันนี้อัน ตัดออกจากไม้กัน อันนี้ดอกกุหลาบ เสียงรถ เสียงรถทางไหนรู้เนี่ย เสียงดังเลยนะ จะมาแต่ซอยเวลาเขาสิถ่ายคลิปก็ได้ ปลูกผักไปกิน ซัมเมอร์ค่ะ หน้าร้อน ฝนสิคือสิครึมๆจักหน่อยค่ะ ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังเสียงดังแต่ตะกี้ก็มี เนาะเวลาสิถ่ายไหม ได้ยินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ปลูกแบบง่ายๆไหมคะ ปลูกแบบง่ายๆ อืมเนาะ เสียงอหย่างวะ นี่จะอ่านี่ บ้านไม่ติดถนนหน่อยซอย อยู่ในซอยค่ะ บ้านห้างก็สิเรียกว่าอยู่ในซอยค่ะ ปลูกผักชีเม็ดผักชีมาแต่เมืองไทยก็บ่ได้หมดหรอกค่ะ ต้นหอมก็บ่จัก ค่ะ ได้ยินบ่เนาะพี่น้องว่าหันคือคือบ่มีเสียง จักเสียงอีหยังว่าหันหนึ่ง ปลูกผักไปกินนา นาอัน นาร้อนมันสิมีเท่าใด ทำความสะอาด เบิ่งค่ะหญ้าก็บ่ทันได้ตัด ฝนตกตลอดแล้วบ่มีเวลา ว่ามื้ออื่นแดดดีดีบ่บุค่ะ หญ้าขึ้นแล้วค่ะ จักเสียงอีหยังมาหันก็เลยบ่ได้ยิน เมื่อกี้ได้ถ่ายเข้าไปคลิปได้ยินมันนี่ก็ล่าง นี่ต้นดอกไม้ ต้นแอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ลค่ะ ต้นแอปเปิ้ลมันกำลังขึ้น ดอกไม้งามนะคะ ต้นแอปเปิ้ลสวยด้วยนะคะ สวยมากเลย ต้นแอปเปิล เบิ่งอัน เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังบุเนี่ย Missä on? Jussi? Aha, tuolla. เพิ่นสิเฮ็ดท่อหยังบุค่ะ เฮ็ดท่อน้ำเพราะว่าฝนมันตกค่ะ อัน เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเพิ่นก็ขุดให้แล้วขุดตั้งแต่ลองพูนต้องบุญมาฮอดพี่ค่ะ อืม นี่ต่อสายไปทางพุ่นค่ะ เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกแล้วน้ำแข็งมันละลายแล้วน้ำมันบ่ไหลค่ะ ไม่ไหลต้องขุดท่อ เอาน้ำไหลลงท่อค่ะ Onko vaikea?
Tarviiko iso kive? Säästetään.
Joo, joo, heitä. Hui, varova. Hui, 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 kai jalka minulle. Totta kai heitä tänne. Mitä ääni koko ajan? Before ei no nothing ääni. Jos mä ään, jos mä alkaa like video ääni koko ajan.
Lakaisukone.
Pesu lattia.
Pesukone liikaa.
Voi hissi. Mä tiedän aamulla tosi kova kotona myös. อยู่ที่ทำงานก็พอแห้งแล้วก็ทำงาน เบิ่งอันเขาคัดถนนค่ะ Pieni hetki. พูดรถรถ
Kääntyy. Meni jo.
ไปฮิส <laughs> อันรถอัน รถเขาล้างถนนค่ะ Miksi koko ajan? Mä jos mä alkaa take video. Ah, I cannot go down <laughs> my polvi.
Mm.
No niin, onko kiva?
Joo.
Onko ammattilainen?
On.
Ei ole. Katso kentää, ei ole.
Oh shit.
<laughs> Väärin. Hei, saappaat, haluaako?
Ei, tulee kuuma.
Pakko. Hei, jätä liukaa, saappaat parempi.
Ei lyö jalka. Sairasloma.
Hei, jalka parempi tota. Mä antan sun ja sukat pois. Sopiiko? หน้าร้อน อันจำขี้แตกขี้แตน จอดรถไว้หลังบ้าน พูดดอกไม้ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะดอกไม้ เขาเรียกว่าดอกไม้คนอกหักค่ะ ภาษาฟินจะภาษาอีหยังจำบ่ได้หรอก อันนี้ก็กินได้ค่ะ อู้กำลังขึ้น เฮ้ยซาปัด
Joo, okei.
เพื่อนบ้านเพิ่นมาเฮ็ดให้ ผู้เฒ่า เพิ่นขยันขยัน เดี๋ยวไปเอารองเท้า Missä sun saappaat?
En tiedä, onko terassi vai siinä vai missä.
รองเท้าบูทเราทางใด ไปเบิ่งอัน หารองเท้าบูทให้เพิ่นก่อนค่ะ ต้นไม้งามงามค่ะ แม่นต้นไม้ต้นดอกไม้แอปเปิล แล้วมันเป็นดอกลูกหน่วยหลายอยู่แต่ก็ย้านแต่ว่าเวลาลมมานี่ดอกมันสิหล่น หล่นแล้วก็โอเมน่าก็บ่ขึ้น ทางพุ่นก็แม่นค่ะขาวๆแม่นบ่เนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งพุ่นก็ได้ เห็นบ่คะ มันกำลังขึ้นค่ะ น่ะนี่ก็แม่นค่ะ ต้นต้นแอปเปิล เออปีนี้คือสิดกอยู่แต่พยายามถ้าลมถ้าลมมาแรงก็ดอกลงก็แอปเปิลก็บ่มีเด้อพยายามอย่าให้ดอกมันหล่นเด้อค่ะ ถ้าดอกมันหล่นแล้วเสร็จเลยแอปเปิลสิบ่ขึ้นค่ะ อันนี้คือคือ อันหยังก็ ผักอะไรนะ ผักชีบ่แม่นผักชี ผักอะไรนะโอ้ลืมภาษาไทย บ้านฟินเขาเรียกว่ามินตุ ผักสะระแหน่ ซาปัด ซาปัดอยู่สิอยู่ทางใดเนาะซาปัด เอ้าคือบ่มีซาปัด ฮะ คือบ่มีล่ะนาง ผู้ใดลัก Onko sinun autossa? Onko varaston? Varma täällä vai? Somebody vala. Impossible. หาอันรองเท้าบูทเพิ่นก่อนก็คือเอาวางไว้นี่คือบ่มี เออเป็นแปลกนะ เห็นแล้วค่ะ บูทเพิ่น เอามาเก็บเองเฮาก็ลืมบ่องไว้ค่ะ มันเสี่ยงไว้แต่ยามใดบุ เฮ้ยผู้ใดสิไปเหลียวเห็นเนาะ อีนางเอ้ย เก็บเองไว้เองมาเสี่ยงไว้อยู่นี่แต่อยากหัวเนาะเว้ยเนาะ ไปค่ะ ไปแล้ว เอ๊ะ <laughs> มาไล่แต่ปีเหรอ Tuoli nukku tuoli. เอาไปเสี่ยงไว้บ่หันล่างแล้วก็มันแม่นไหมคะ มันก็ดอกไม้งามขึ้นนะ เอานี่ Tämä voiko leikata vähän? Hei, varovamme kukkia me täällä. Ei saa kukkia täällä. ปลูกดอกไม้ฝรั่งจะขึ้นบ่บุค่ะ กับต้นมอน ผลไม้ป่า อ่าฮะ baby si hitauko. <laughs> Hitauko. <laughs> He beg. <laughs>
Suu. Ei vittu oikein.
I say, hey, I need one more toinen.
Joo.
He say, why do you same him? Oh, hyvä idea. I like same same. Let's see. โอเคมันไม่น่ายัดกับมินุตัว
Joo.
เราไปเฮ็ดอันสวนผักต่อค่ะ ไปค่ะ Omena tosi paljon this year. Tämä ja tämä tuolla. On. Muitteko mä sanoa this this year this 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 year you don't have too much. I told you away <laughs> something just that he he come very much. <laughs> Mä sanoin jo jo tämä tämä vuosi eilen tulee paljon omena mä leikata kaikki pois nyt tulee paljon. <laughs> Mutta tämä ei vielä kato. Tässä on. Tämä jos ei tule paljon mä heitä pois. ต้นนี้บ่บ่ขึ้นค่ะ โดนจังน้อยอยู่ค่ะ จักปีบ่นี่ ซึกซื่อนุ่น ซึกซื่อเลย นะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วมั้งที่ขึ้นให้ ค่ะ ไปต่อแล้วค่ะ ทำต่อค่ะ มาเลยแล้วเฮ็ดต่อค่ะเฮ็ดต่อ โอ้ อยากย่างขานี่ค่ะทุกคน เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ เห็นบ่ค่ะ เห็นเปลือกไข่บ่ค่ะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ อืมสิบ่ได้เอาดินมาเพิ่มอีกบ่คะนี่ เสียมค่ะ เสียมนี่เอามาจากเมืองไทยนะคะ ก็คือสิหัวเรอเนาะ อยู่ฮอดประเทศนอกว่าฮอดเสียมว่ะ <laughs> ว่าฮอดเสียมจังว่าเนาะ เสี่ยงหานั่นล่ะบ่รู้ว่ามันสิได้บ่ได้ก็เลยเอามามันก็เลยได้ค่ะ ดินหน่อยแล้วต้องไปซื้อดินมาอีกค่ะ ซื้อปุ๋ยก็ดินมาใส่อีกดินมันหน่อยค่ะ เหลือสามถุง สามถุงเป็นหกถุง นี่ก็เอามาสิบถุง ค่ะ ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะดินบ่พอดอกค่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อมาอีกค่ะ มาเบิ่งนะคะก็แค่นี้ค่ะคลิป ค่ะเสียมเนี่ยมาจากเมืองไทยค่ะบ้านเฮา <laughs> ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ SawnoiroietFinland วิถีชีวิตนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ทำความสะอาดค่ะ ไงปวดหลัง โอ้ย ความสะอาดกับเมื่อยค่ะ